หลังจากเอาผึ้งหางแยงพี่น้องครับ เขากะ มานำตัวนะครับ เห็นหนึ่งสายนะครับ บินลงข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า สิเห็นบ่นะครับ ซื้อใดครับ นี่ดิ แท้บ่
เรื่องค่ะ เป็นว่านั่งอยู่
ผมว่าบ่แม่นหลังนี้มั้ง จากบอกบ่ถือคือกัน
เห็น
ต่อซองอยู่พุ่นนะครับมันลงบ่ได้ครับฟังพุ่นนะครับก็เลยมานี่นะครับ พันต้นบอกว่าอยู่ทางนี้นะครับ
ไปครับ
หอเขามาบนพันต้นผมคือทรงหิวเขาเถอะ
บัวแล้ว บัวอะไรจะยัง
โอ้ไปไปเห็นตัวข้างนี้ก็ขึ้นบ้านกินเขาซะ ยังไงก็ต้องเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมซองเห็นมันลงแล้วนะครับ พันต้นล้มหมังมาเอา เอ่อ เพิงหางใหญ่นะครับบ่เอาหยังมาเลยนะครับ
น้ำก้ม
มาแต่ตู่เลยซั่นว่า
ต้องบอกเลย
กะกะเพิงอย่างเดียวเลยครับ
กากาขั้นได้
อยากหัวลายเนาะครับ โอ้ ไป ถือสนบ่ ผมเริ่มขาอ่อนแล้วเด้อ หิวข้าวบ่ายสองแล้วเนาะ เส
ถึง
มีหอดผึ่งพุ่นติ ต้นน้ำต้นนั้น เออ โอ้ไปตะพื้ตะพื้ไหม อึ๊บ แกงซี่แล้วนะครับ ไปบ่ได้ โอ้ ตาย ฟุกฟุกเห็ดโคนจากหมูก็ได้เด้อ ขอลองละ
กล้าตัว
ฮะ อันนี้เห็ดหยังเนี่ย เห็ดโคนหมดเนี่ย
เฮ้ย
ขาวๆนี่ไหม เนี่ยเห็ดหยัง
แป้งแล้วเนี่ย
เห็ดแป้ง ข้าเมีย
โอ้หลายดอกเลย
หึ
หลายดอกเลย
หลายดอกดิ
ดอกนึงดอก
สองดอกก็พอ
เยอะโอเค
เอาหลายดอกเลย เป็นหยังอันนี้เห็ดหยัง
มันปู
เห็ดมันปู
กินได้แล้วเนี่ยเอาไหม
โอ้
ตั้งเก็บ
เห็ดมันปูเชิญมาพี่น้อง เห็ดมันหมูมีบ่ หมุนตะพื้ตะพื้แล้วบ่เนี่ย โอ้อันนี้มันเห็ดเขาไปเห็ดยำบ่เนี่ย ไป ผม ลากยาวให้พี่น้องลองเทคนะครับ เขาสิพ่อบ่ต่อนะครับ แต่มันสักลงแล้วแหละอยากมาถึกสวนบ่เท่าไหร่ เป็นหยัง มาอย่างพี่ผมมาต่ออยู่ทั้งพุ่น ฮะ เพียทางออกอะ เออ เดี๋ยวเพิ่งพี่น้องสิพ่อบ่ ต้นน้ำนั่น แทนที่สิออกทางนี้ครับเพิ่นไปออกทางนั้นนะครับ ผมก็งึดเลย เป็นคลองไปเลย ฮะ ต้นนาใด แม่นแล้วต้นน้ำอยู่พุ่นไหมพูดอะ เป็นคลองด้วยเนี่ย ข้างใต้นั่นน่ะ เมื่อย ผมเมื่อย ฮะ ห้องที่ขามไปได้บ่เนี่ย คลองนี่ ผมว่ามันอยู่ฝั่งพุ่นเด้ ตัวนาเนี่ย โอ้ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่บ่เลิก ไปพี่น้อง เป็นเทบ่ นั่นต้นน้ำอ่ะ ไปเนี่ยแหละ แม่นคักๆเซ่
ไปแล้ว ครับครับ
ลงซื้อได้
หนาจิ
หมุนไปนี่บ่หรืออ้อมพี่ ฮะ
ไปต้องไปได้คน
ไปทั้งพี่ดิ ไปทั้งพี่กับไป ยังกลับฮอดรถบ่เนาะผมอ่ะ แบกผมกลับเด้อผมย่างบ่ได้ หิวเข่าเลยครับพี่น้อง อู้ปลานั่นก็เป็นตะมีเถอะวะ
ตรงนี้
เดี๋ยวผม เอากล้องส่องปลานั่นจากบึดเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยครับ อันนั้นเป็นตะมีส่องก่อนเดี๋ยวแต่ว่าหังหนึ่งอยู่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับแน่นอนชัวร์ หยุดส่องปลานั่นบ่มีเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหังนี่ต่อนะครับ โอ้ ผมรำเลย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 หลาย โอ้ เป็นน้ำไหม มือเนาะบัดนี้หิวข้าวอะไร ไหนบ่รู้ครับ โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่เห็น ตอนนี้เขาก็ มึงเมมันอ้าว <laughs> โอ้ตัวอยู่นี่ครับหังบ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ นั่นเด้อครับย้อนเสียงเด้อ
ได้อยู่ ไอคิด
โอ้ ตอกถอยปัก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 หมดแล้วเนี่ย นี่ครับสำเร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ น้อยๆครับ โอ้เลยบ่ใหญ่ให้จากน้อยแดเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่ง ช็อตต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บัดมาเอาพุ่นละครับอาจจะเป็นมืออื่นมือหยังพุ่นละ หิวข้าวครับ โอ้ยกลับมาแล้วเด้อครับ หังแถวมาพอใบมือนั่นนะกับพานต้นนะครับ อยู่ถึงต้นนี้นะครับเดี๋ยวตอกท้อยขึ้นไปเอานะครับเดี๋ยวใส่สุดก่อนนะครับพานต้นแล้ว ใส่สุดไปพุ่นแล้วนะครับ ผมบ่ทันได้ใส่อยู่แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอกท้อยขึ้นไป ตัดเอานะครับหังบ่ใหญ่แต่ก็ขอนะครับช่วงนี้นะครับ ความต้องการสูงครับ สักครู่ครับ อ๋อ ตอกท้อยขึ้นมาแล้วครับ พูดนะครับ ต่อกับอยู่นี่นะครับ หลุมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทาพานต้นเอาแนวตัดขึ้นมาก่อนนะพี่น้อง เหนื่อย โอเคพานต้นมาแล้วครับเดี๋ยวตัดก่อนนะครับสักครู่ครับ โอ้เย่ ยังไงปะเนี่ย
ห้อยห้อยห้อยอย่าไปดีเด้อ โอ้ รังต่อของเราจะ ลงมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหห้อยห้อยห้อย
จับต้นผมเลย จับต้นห้องกอง จับเลยเนาะ
ครับ
นี่แล้วมันที่งวยนะ
ไอ้คือบทตัดงานน้อยๆ <laughs> มึงเราจากเท้าผมเป็นจังได
แต่หัวเดี๋ยวตัดในไหนเนี่ย นี่ดิ นี่ดิ ดิ
เอางานมาลงไปครับ
ถือถือไว้
ผมมีมือ
บ่มีมือดิ
อันอันเลื่อยกระดึกลงเลยเออ นั่นแหละครับ นั่นล่ะ นี่ครับ
โอเคครับ งามบ่ปะ
งาม
โอ้ราคาอยู่ โอเค ไปครับเดี๋ยวพ่อกันทั้งลานนะครับ เอาลงมาแล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอู้หอนไหลครับเอาไหล โอ้อบเอานะครับ กะหังน้อยๆครับแต่กะงามอยู่นะครับ เต็มเลยนะครับ เออโอ้ยังสั่นละดีแล้ว อย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็
ไปสิเลยดิ
พอได้แม่นครับไปจังซี่แหละครับนี่ครับก็โอ้ตกคอกอยู่นะครับ เป็นยังดอก
ครับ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 
นะครับนั่นนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับพี่น้องครับ พอได้ปนนะครับ พอได้ตำน้ำพริกซะแหละครับเพราะว่า ตัวห้างน้อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันอีกด้วยครับแต่อาจจะถ่ายเป็นคลิปใหม่นะครับให้ผมมีคลิปลงหลายๆเด้อ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ